กลับมาพบกับรายการทำไปธรรมมา รายการที่สนับสนุนให้ทุกท่านนำธรรมะมาไว้ในใจ วันนี้นะครับอยู่กับอาจารย์ธวัชคณิตกุลกราบสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับเขาบอกว่า โลกนี้คือละครโรงใหญ่นะครับ
ครับ
อาจารย์ แต่ผู้คนเนี่ย ถูกห่อหุ้มไปด้วยความรัก โลภโกรธหลงเป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยนะครับอาจารย์ครับคราวนี้ถ้าตัวผมเนี่ยอยากชำระจิตใจเนี่ยจะมีวิธีการที่จะเข้าถึงเข้าลึกไปยังไงครับอาจารย์ครับ
ครับ การชำระจิตใจของคนที่เกิดมา โดยมีกิเลสตัณหาอุปทานเนี่ย ข้ามภพข้ามชาติมาเนี่ย อันนี้คำนึงถึงก่อน
ครับ
คือกิเลสตัณหาเนี่ยมันจะเกิดสองสองภาค คือเกิดมาตั้งแต่ภาคเก่า คือภพเก่า
ครับ
ที่ติดมา ถ้าเราจะบอกว่าเอาแล้วมายังไง
นั่นนี่ครับอาจารย์
ก็ต้องมาอ้างถึงเรื่องของพันธุกรรมเป็นเบื้องต้น
โอ้
ถูกไหมครับแต่จริงๆไม่ใช่แค่พันธุกรรมอย่างเดียว
ครับครับ
ในหลักพุทธศาสนาบอกว่า มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งที่อาศัย
ครับ
มีกรรมเป็นของตนเอง
ครับ
ใครทำกรรมอันใดไว้ตั้งแต่ภพเก่าชาติเก่า ก็จะต้องมารับผลกรรม ที่ ที่ข้ามภพข้ามชาติมาอย่างแน่นอน
ครับผม
อันนี้ก็ กรรมที่ข้ามภพข้ามชาติมาเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะมาทั้งแบบ เท่านั้น ชั่งได้เท่านั้นตวงได้เท่านั้นวัดเท่านั้นไม่ใช่นะครับเพราะไม่ใช่วัตถุ
ไม่ไม่ใช่ไม่ อืมไม่มีไม่ตายตัวไม่มีสูตรตายตัว
นะครับ ครับกระทรวงพาณิชย์หาเครื่องชั่งตวงวัดให้ให้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ ครับ
นะครับเพราะว่ามันเป็นกรรมที่เขาเรียกว่าวิบากกรรม
อืมครับ
ไอ้ตัววิบากกรรมตัวนี้จริงๆคือไม่ตายตัว แต่ มันจะมา เกิดขึ้นตามกาลเวลา กาลเวลาก็คือกฎแห่งกรรม
ครับ
วิบากกรรมก็จะมาแต่กฎแห่งกรรมต้องรอ ตัดสินหลังจากที่ขณะที่เวลามาถึงแล้วแต่วิบากกรรมเนี่ยมันจะเข้ามาอยู่ในตัวเรา
อืม
เข้ามาผสมผสานอยู่เขาเรียกว่าพรหมลิขิต
อืมครับผม
วิบากกรรมกับพรหมลิขิตนั้นก็จะมาเป็นตัวร่วมด้วยช่วยกัน วิบากกรรมคือผลกรรมที่เราทำไว้เนี่ยจะเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันโดยยังไม่ได้ให้ผล แต่ขณะให้ผลนั้นเป็นวิบากกรรมที่ตัดสินไปตามกฎแห่งกรรม
อื
เวลามาถึงก็ชั่วเวลามาถึงก็ชั่ว
ม ใช่ เพียงแต่ตัวนี้มันรอไว้ก่อนเหมือนกับ standby
แต่แต่ไอตัว ไอตัวรอตัวนี้มาจากกรรมเก่า พร้อมให้เราบริหาร แต่ถามว่าคนจะบริหารวิบากกรรมเนี่ย ยอมรับไหมว่าคุณมีวิบากกรรมคือผลกรรมที่ได้ทำไว้
ครับ
ซึ่งยากมากครับ ยิ่งสมัยอย่างนี้วัตถุนิยมวิทยาศาสตร์ก้าวหน้าให้ไฮเทคนิคเนี่ยนะฮะ
อืม ฮะ
มันก็จะบดบังความรู้สึกของคนเนี่ยไปหมดว่าฉันต้องขับเคลื่อนชีวิตด้วยชนิดที่ว่าสุดแรงเกิด วัตถุทรัพย์สินเงินทองเกียรติยศชื่อเสียง
อืม
และของที่เห็นได้ด้วยตาจับได้ด้วยมือเท่านั้น
อ
ก็จะมุ่งเอาตรงนี้
ืม เพราะ
นั้นการขัดเกลากิเลส จึงเป็นเรื่องที่ยากลงทุกวัน และคนเขาไม่รู้ว่าอันตรายเนี่ย ที่กำลังจะมาถึงเนี่ย จะทำยังไง
โอ้จริงจริง
บางคนบอกว่าถ้าจะขัดเกลากิเลส เพื่อให้กิเลสตัณหาอุปทานลดลง เอ๊ะเราคงขาดทุน เสียหายย่อยยับ
ใช่ใช่ครับ
ตรงนี้เข้าใจผิดอย่างที่เราพูดกันไว้แล้วว่า
เพราะว่าเรามองเรื่องวัตถุนะอาจารย์
ครับ ที่จริงคือยิ่งขัดเกลากิเลสยิ่งลดตัณหายิ่งลดอุปทานเท่าไหร่ ยิ่งได้มากเท่านั้น
อ๋ออ่าอ่าอ่า
เพราะยังไงยังไงบุญเก่าของเราเนี่ยจะไม่ไปไหนอยู่แล้ว
ครับ
ขออย่างเดียวอย่าให้กรรมเก่ามาตัดรอน
ครับ
พอเรากำลังรุ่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 งอยู่เนี่ย นายกโชคดีมีบุญเก่าหนุนเข้ามา นายกหัวเราะเยาะนายขอ นายขอโชคร้ายกำลังรุ่งรุ่งคู่ขนานกับนายก นายขอมีบาปเก่าเข้ามาตัดรอน
อ๋อ
นายกหัวเราะเยาะนายขอเลย เห็นไหมแกสู้ฉันไม่ได้
อ่า
ฉันเลิศไปเลย แต่หารู้ตัวไม่ว่า นายกจะไปถูกตัดตอนไหนยังไม่รู้
ใช่คุณยังไม่รู้ตัวไง
ไม่รู้ตัว เพราะว่าบุญเก่าของแต่ละคนที่เขาหนุนเข้ามาไม่เท่ากัน
มาไม่เหมือนกันมาอ่า
ไม่เหมือนกัน ยิ่งถ้าคนรู้ว่ามีบุญเก่า แล้วยิ่งทำสร้างบุญ
ใหม่ด้วย
ใหม่ขึ้นมา ปลอดความปลอดภัยจะมีมากมากกว่า
โอ้ถ้าอย่างนั้นคุณผู้ชมครับอย่างที่อาจารย์ธวัชกำลังอธิบาย รู้อย่างนี้ผมไม่รู้แหละว่าบุญเก่าจะมาเมื่อไหร่ มีดีหรือไม่ดี ทุกวันนี้ที่ผมอยู่แบบที่อาจารย์วาสนาเคยบอกไว้ อยู่ให้มีคุณภาพไปเลยสร้างบุญใหม่เยอะๆๆๆสั่งสมไปด้วยไม่ไม่เสียหาย
ไม่เสียหาย มีแต่ได้ เพราะฉะนั้นคนที่ มีสติมีปัญญา แล้วถ้ายิ่งมีสมาธิถึงขั้นพรหมจรรย์พรหมญาณด้วยนะก็จะ ก็จะไม่ประมาท
อืม
ในการที่จะมีเมตตาจักรุณา
ครับครับ
ต่อผู้นั้นผู้นี้ตามสมควรแก่ฐานะ
อืม
ไม่ใช่ทำอย่างบ้าคลั่งนะครับ
อืม ไม่ใช่ทำอย่างบ้าคลั่ง <laughs> เราต้องไม่ทำอย่างบ้าคลั่ง
ครับ ถูกต้องครับ ต้องมีสติ ต้องมีปัญญา
ทำอะไรก็แล้วแต่นะอาจารย์เนาะ อย่างเดียว
ก็ สิ่งที่เราควรให้บุคคลที่เราควรให้โอกาสที่ควรให้
ครับ
เหตุที่ควรให้มันมีอยู่
อืม
ถ้าคนขาดสติก็ให้แบบสี่ส่งสุ่มสี่สุ่มห้า
ถ้าพูดง่ายๆพูดให้อย่างซีซัว
หาอย่างซีซัวไอ้ที่ไม่ให้ก็ไม่ให้เลย
ไม่
นี่นะครับคือถ้าคนเข้าใจเรื่องปรากฏการณ์ทางวิญญาณจริงๆแล้วเนี่ย เขาจะรู้ว่าเขาควรจะทำอะไรกับใครที่ไหนอย่างใดเมื่อใดแบบใดเท่าใดหรือไม่ทำ
อ๋อ
บางครั้งไม่ทำเลย แต่อันนี้ต้องต้องคนที่ถึงฌานถึงญาณจริงๆนะครับมีพรหมฌานพรหมญาณรู้ว่าพรหมลิขิตมายังไงกฎแห่งกรรมจะมาประจวบตรงไหนเขาก็จะทำอย่างเหมาะสม นะครับเรื่องนี้เราต้องคุยกันต่อไป
ทำได้เข้า ทำได้เข้าใจได้ไม่ยาก
ครับเข้าถึงพรหมฌานพรหมญาณไม่ยากครับ
ครับงั้นเอาอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้าเรามาพบกับ แบบที่อาจารย์ธวัชว่าไว้เมื่อกี้แต่ตอนนี้ขออนุญาตพบกับสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวกลับมาพบกับช่วงต่อไปครับ